แจ้งข่าวดีคุณผู้ชมเลยนะคะ พี่น้องหลายๆท่านรอคอยการเยียวยาจากทางรัฐบาล ในส่วนของโควิดตอนนี้ยังคงไม่คลี่คลายนะคะ ซึ่งหลายคนก็ลุ้นนะคะว่าอยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยเพิ่มเงินเยียวยาให้กับประชาชนมากกว่านี้ เพื่อจะได้เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ ล่าสุดเงินกู้โควิดเพิ่ม 5 แสนล้านบาทเนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง และก็กู้เงินเพิ่ม 5 แสนล้านบาท มีแนวโน้มว่าจะเยียวยาประชาชนทุกกลุ่มทุกอาชีพอย่างแน่นอน ส่วนจะได้เงินอย่างไร และก็ได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มาตรการเยียวยาจะชงเข้าครม.เร็วสุดวันไหน วันนี้Esan Zapมีข้อมูลข่าวสาร จากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
รัฐบาลได้เดินหน้าแผนงานในการกู้เงินเพิ่มอีก 5 แสนล้านบาท เพื่อใช้ในการดูแลประชาชน เยียวยาประชาชน และกอบกู้สถานการณ์เศรษฐกิจจากปัญหาโควิด -19 คือปีที่แล้วเนี่ยเรากู้มา 1 ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ใช้ในเรื่องของการ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ การจัดเตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ การเยียวยาประชาชน การฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่ง 1 ล้านล้านบาทนี้ยังใช้ไม่หมดนะครับ ยังเหลืออยู่อีกประมาณ 2 แสนล้านบาทนะครับ ซึ่ง 2 แสนล้านบาทที่เหลืออยู่นี้เนี่ยก็มีการเตรียมแผนงานที่จะใช้จ่ายเงินในการช่วยเหลือประชาชนไปจนถึงปลายปี 64 นี้แล้ว ทีนี้ทำไมต้องกู้เพิ่มนะครับ คือสถานการณ์โควิดณตอนนี้เราก็ยังคาดเดาไม่ได้ว่า จะ จบสิ้นเมื่อไหร่ นะครับ จะคลี่คลายไปรวดเร็วมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นการวางแผนนะครับในการออกพรก.เงินกู้เพิ่มเติมอีก 500,000 บาท 500,000 ล้านบาทนี้ ก็เป็นการเหมือนเตรียมเงินสำรองไว้ ในกรณีฉุกเฉินที่มีการระบาดอีกจากประเทศต่างๆ และอาจจะส่งผลมาอย่างประเทศไทย ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมนะครับ เราก็จะได้มีเงินเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือในการกอบกู้สถานการณ์ และการเยียวยาพี่น้องประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ คือกู้เพิ่มอีก 500,000 ล้านบาทเนี่ยเราอาจจะ ไม่ใช้เลย อาจจะใช้แค่ส่วนหนึ่ง หรืออาจจะใช้ทั้งหมดก็ได้ อยู่ที่สถานการณ์ของโควิดนะครับ ซึ่งใน 500,000 ล้านบาทที่จะกู้เพิ่มนี้ รัฐบาลก็วางแผน 3 ด้านหลักๆ ที่จะใช้ในเงิน 500,000 บาทนะครับ ด้านที่ 1 ก็คือใช้ในเรื่องของการ จัดหาเป็นค่าใช้จ่ายทางการแพทย์นะครับและสาธารณสุขเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน 30,000 ล้านบาท นะครับด้านที่2ก็คือจัดเตรียมไว้ในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ 300,000 ล้านบาท และด้านที่3ก็คือแผนงานสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับ 170,000 ล้านบาทนะครับ3ด้านก็รวมเป็น 500,000 ล้านบาทนะครับนั่นหมายความว่าในอนาคตเร็วๆนี้ก็อาจจะมีมาตรการเยียวยาพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมอีกหากว่าสถานการณ์โควิดนั้นยังไม่คลี่คลายไปตามแผนการที่เราวางไว้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการป้องกันตัวเองนะครับและเป็นการป้องกันนะครับประเทศไทยเราในเรื่องของสถานการณ์โควิดให้ กลับมา ดีขึ้นนะครับและหยุดการแพร่ระบาดได้โดยเร็วนะครับแต่ว่าขอให้สบายใจได้ว่า เงินกู้1ล้านล้านบาทยังอยู่นะยังไม่หมดแต่เราก็ต้องเตรียมเงินสำรองไว้อีก500,000 ล้านบาทในการช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนครับ